โอ้ย นี่บ้านคุณเหรอครับ
อืม ใช่
โอ้ย นี่ผมต้องเกิดกี่ร้อยปีเนี่ยกว่าจะมีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ โอ้ย
เอาล่ะ คุณส่งฉันแค่นี้ก็พอนะ ขอบคุณมากนะ
เออ จะไม่ให้ผมเนี่ยเข้าไปส่งในบ้านเหรอครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ
งั้น เมื่อไหร่คุณจะไปที่ห้างอีกล่ะครับ
อืม ยังไม่รู้เลยอะค่ะ วันนี้ก็ซื้อของมาตั้งเยอะแยะแล้วอะ
อืม ไปหน่อยได้ไหมครับคือคือไปแค่ซื้อของแค่บาทสองบาทก็ยังดีนะครับ
ทำไมล่ะคะ
ก็ ผมจะได้เห็นหน้าคุณไงครับ
ไม่